โอ้โห นั่งทำอะไรกันเนี่ย
ปิกนิก
ปิกนิกเหรอ โอ้โห นั่งปิกนิกกันเหรอครับ มีเสบียงอะไรบ้างเนี่ยวันนี้ปิกนิกโอ้โหอืม อืมเอาเสบียงมาด้วยเหรออะไรนะกินอะไรอยู่
โอ้บอกว่า
โอ้กินอิ่มอยู่คนเดียวเลยอะ
เพื่อนก็นั่งปลาเผาเจ้าพี่ นั่งกินอยู่คนเดียว
หิวอ่ะ
หิวหิวหิวไง
แล้วไม่กดหิวกินอะไร
พี่ฟ้าเขาก็หิวจนผอมแล้วไม่เห็นก็กินเลย
อะไรนะ
ไม่กินหรอก
กินมากเดินไปเอานมกลับมานะโอ้ยเหนื่อย เลยบอกว่าเพราะเราอ้วนนะถึงได้เหนื่อย อ้วนนิดหน่อยเอง
หัวเราะใคร
หัวเราะใครใครหัวเราะใคร
พี่ดาวหัวเราะ
หัวเราะหัวเราะหัวเราะเรื่องอะไรถามดิหัวเราะเรื่องอะไร อ่ะ
หัวเราะเรื่องอะไร
หัวเราะคนอ้วน
เอาหัวเราะคนอ้วนเป็นไงเป็นไง
เอิม หนูอ้วนนิดเดียวไม่ใช่เหรอ
ถ้าอ้วนนิดเดียวมันจะเหนื่อยได้ยังไงลุกก็ลุกไม่ขึ้น
เอากระสุน กระสุน
เดินนิดๆหน่อยๆก็บ่นเหนื่อยละ
เอากระสุนหาย หายไปเร็ว กระสุนอะไรกระสุนยิงปืนนะ นั่นไง ชัดๆเลย
ลุกไม่ขึ้นนะ
ชัดๆเลย
เฮ้ยระวังไม้โดนไม้น้องน้องนะ
ชัดๆเลยชัดๆเลย ลุกแบบอืมอืม
ไม่ระวังให้ดี
ดาวเหนือ ขึ้นแล้วอ่ะ
ฮะ
วันนี้เปิดคลิปหน่อยเอ้า เปิดคลิป
เพื่อนวันนี้เราจะมาเล่นกับเออเพื่อนๆที่เรามาดูเล่นกับของเล่นกันนะคะทุกคนก็มีหลายอัน
นี่อะไรอ่ะ
วัว
อ้าวยังไม่ได้อธิบายเล่นอะไรอ่ะ
นี่เล่นของเล่นแล้วก็สกุชชีด้วย
วันเนี้ย วันนี้เล่นอะไรกันคือเล่นขายของใช่ไหม
ใช่
ใช่
เริ่มจากไดโนเสาร์ก่อน
อ่าอ่าอ่าอธิบายด้วยอ่ะ
ไดโนเสาร์มาต่อสู้ ตรงเบียร์มันจะจับ
เออวันนี้ต้องจับของฝันนี่ใช่ไหม
ใช่วันเด็ก
วันนี้วันเด็กต้องจับของฝันใช่ไหมอ่าตอนเย็นต้องจับของฝันแล้วแหละใช่ไหมเป็นนาย
ใช่นี่ไดโนเสาร์ของหนูรวมทีม ไดโนเสาร์แล้วก็
อ่างั้นวันนี้เราจับของฝันเดี๋ยวเราไปให้ย่าทำเออข้าวต้มมัดมาจับของฝันคนละอันดีไหม
โอ้ดี
ดีป่ะอ่ะเอาข้าวต้มมัดไหมข้าวต้มมัดจับของฝันคนละอัน
ไม่
เอาว่า
ไม่
เอาอะไรดีเอาแบบปีที่แล้วที่โรงเรียนทำให้เหรอ
เอา ใช่
ที่โรงเรียนให้จับไปเหรอ
ใช่
จับมาลุ้นกันว่ากล่องไหนกล่องไหนใช่ไหม
ใช่ได้ของใคร
อ๋อได้ได้ได้ใครเอามั่งยกมือใครจับของฝันมั่งยกมือวันนี้
หนู
อาเต้นคนละเพลงจึงจะจึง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 อาจะจึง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 อะเต้งแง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 ง อะตะกิ่ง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 อะตะกิ่ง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 อะตะกิ่ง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 อะตะกิ่ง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 เอาใครไม่เต้นอดของขวัญใครติ่งติ่งติ่งตะติ่ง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 ตะติ่ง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 ไอ้ไม่เต้นอดของขวัญไม่เต้นอดของขวัญติ่งติ่งตะติ่งติ่งนาวาเต้นน้อยนาวาเต้นน้อยอ่ะติ่ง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 โอเคปรบมือ นะตกลงว่าเราจะจับข้าวต้มมัดกันคนละอันนะครับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวจับอะไรดีอะ จับอะไรดีไปไหน
เอิมจับของขวัญ
แบบปีที่แล้วเหรอ
ใช่
ใช่ป่ะ
จับของขวัญดีแล้ว
ระวังนี่เวลาก้มทิ่มตานะไปไหนนะไอเนี่ยมันก้มหนูทิ่มตานะอย่าก้มอย่านั่น หันมานี้เอาไงเอาไงหันหันหันนี้ ก้มแล้วมาทิ่มตาเลยแหละนี่อ่า
เห็ด
อ่ะไปไหนไม่ปิดคลิปอ่ะ
อุ้ยกิ้งก่า
อ่ายังไม่ปิดคลิปเพิ่งถ่ายไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เพิ่งถ่ายไม่ใช่เหรอ
เหรอ จะไปไหนเนี่ย
อ่ะพ่อก่อนที่
เอาข้าวต้มเหรอเอาอะไร
พ่อก่อนอธิบาย
เอานำเสนออะไรอะไรอะไรอ่ะดูดิ
พ่อก่อนอธิบายสิ
นำเสนออธิบายดิ
สกุชชี่เค้ก
คืออะไร คืออะไร
สกุชชี่เค้ก Happy birthday
ไหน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 ไปเบอร์ดีไหน
สกุชีเค้กไอเซนสกุชี
อ้าว อ่ะอันนี้เค้กกัน
เค้กคืออะไรอ่ะ
นี่
วันนี้หมด
เค้กเอาไว้ทำอะไรอ่ะเอาไว้
เอากิน
กระปุกออม กระปุกออมสินหรือเปล่า
ไม่ใช่ต้องบีอันนี้อันนี้
อ๋อน้องบีมเหรออ๋อเค้กน้องบีมเหรอ
บีบบีบแล้วก็
เรา
อ๋อ
อันนี้กล้วย
อ่าแล้วเป็นนายมีอะไร
เออหนูมีกวางเรนเดียวแล้วก็หนูก็มีไดโนเสาร์แล้ว
อ่า
ทุเรียน
ก็หนูมีอันนี้
มีทุเรียนเนี่ยเขามีทุเรียนเนี่ย
อันนี้
เค้กแล้วก็มีกุ้งล็อบสเตอร์
มีทุเรียนมีกล้วยมีเค้กเนี่ย
แล้วก็มี
กุ้งล็อบสเตอร์
แล้วก็
มีคิตตี
น้ำใครวางข้างล่างน้ำใครนะ
้
ก็มีนี่
น้ำนาวา
อ่า
น้องมาปิดฝาให้ชื่อ
อากล้วยขอหน่อย
ต้องปิดฝาแน่นๆนะพอเราล้มจะได้ไม่หก
กล้วย
ไหนอ่ะ โอ้ยเพื่อนๆนี่คืออะไร
กล้วย
กล้วยอะไรภาษาอังกฤษว่า
เอิมกล้วยบานาน่า
เออ
เออ
กิ้งก่าภาษาอังกฤษว่า กิ้งก่า ใช่ป่ะ
ตาเป็นนายบอกว่าเป็นนายบอกแค่หลอด
ไม่ใช่
แครอทเหรอ
แค่หลอดอะไร
อันนี้กุ้งล็อบสเตอร์
ยืดได้ด้วยอ่ะยืด
อ่า แล้วนี่ใครมาปูเสือให้เนี่ย
เอิม
ฮะ
ยายปู
ยายปูให้
ลูกชาย
พ่อกินกล้วยเปล่า
ยายชื่ออะไรยายชื่ออะไร
ยายน้อย
อ๋อ
ตัวน้อยกินเปล่ากินเปล่า
ยาน้อย
อ่ะ
ไม่
กินกล้วยเปล่า
อ๋อบอกเพื่อนๆนี่บอกเพื่อนๆเนี่ยบอกเพื่อนกินกล้วยไหม
เพื่อนกินกล้วยเปล่า กล้วยเค้กไหม
นี่ไปไหนไปไหน
ครับ อ่ะ
กิ้งก่าสีแดง
แพนด้ามาแล้วเดี๋ยวพ่อไปทำของก่อนนะ
โอ้ ยกิ้งก่าสีแดง
โอเค
บ๊ายบา
ยังไม่จบ
บ๊ายบายพ่อขายของขายของเออบ๊ายบายโอเค
ย
แต่ยังไม่จบนะ
เออเออ
ยังไม่จบ
ก็ไปทำของ เอาตังค์ที่แม่นะเอาตังค์ที่แม่ซื้อนี่มันนี่ตังค์ที่แม่ซื้อเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ป่ะ อือหือ อือหือ โอ้โห จะซื้อเปล่าซื้อเปล่า ซื้อไหม ไปยัง
ว่าโดดีดงดีดงดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรง ลองลองเต้นโดดีดงก็เห็นหน้ามนต์นะมันเก่งกำมนเต้นเท่งมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลอง ลองทงเต้นโดดีดงก็เห็นหน้ามนต์นะมันเก่งกำมนนะเท่งมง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  เย้